สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นสเก็ตที่ Laybay La นะคะ โอเคค่ะงั้นเราไปเริ่มกันเลย ไป ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าของ ลานสเก็ตนะคะ โอเคอันนี้ตอนตอนเดินเข้าไปนะ พอเดินเข้าไปนะคะก็จะเป็น เป็นแบบว่าเป็นลูกบอลแล้วก็มีกระจก ใหญ่ๆค่ะ โอเคค่ะมาต่อเลยก็เดินเดินเข้าไปมันก็จะมีลานสเก็ตเอ้ยไม่ใช่ลานสเก็ตเป็นสเก็ตขายอะค่ะแต่ว่าเอาหมวกกันน็อกเข้าไม่ได้ค่ะ โอเคงั้นเราไป เริ่มเออเออเออ หาที่นั่งแล้วก็ เล่นเลย โอเค มา เริ่มต่ออันนี้คือลานนะคะแต่ว่ามันจะใหญ่ไปหน่อยน่าจะเหนื่อย บอกเลยว่าถ้ามาเล่นที่นี่สนุกแน่นอน ทุกคนอย่าลืมนะที่เขาหลักนะ นี่อันนี้เราเอง บอกเลยว่าเล่นง่ายแล้วก็ยากนิดนึง นี่มันสวยมากเลย แล้วก็เวลาวางเท้าให้วางดีๆนะอย่าวางแบบเรานะ โอเค ตอนนี้กำลังให้ดูวิวทุกคนวิวมันสวยมากแล้วก็ไฟมันสวยด้วย อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ อย่าลืมนะที่เขาหลัก หรือพังงา มันสวยมากแล้วก็ถ้าตอนกลางคืนไฟมันจะสวยแล้วก็มันจะมีแบบ ไฟแบบ สีรุ้งอ่ะเออ แล้วก็ที่นั่งเยอะมากอยู่ข้างทะเลด้วยเห็นวิวเยอะด้วย แล้วก็สามารถมาซื้อสเก็ตที่นี่ได้ถ้าแบบว่าไม่มีแบบสเก็ตอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าหาแก๊งได้แต่ว่าเราหาไม่ได้ ใครหาได้ก็ถือว่าโชคดีไป โอเคมาต่อเรื่องสเก็ต ถ้าทุกคนมาเล่นที่นี่บอกว่าต้องซื้อแบบสนับมาด้วยนะเพราะว่ามันแรงมากส่วนอันนี้อาหารอร่อยมาก ซูชินี้แบบ เลิศมาก คือแบบอร่อยมาก อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาทัวร์ลานสเก็ตนะ โอเคถ่ายไปกล้องอาจจะโมหน่อยเพราะว่าถือเอง ไม่ค่อยถนัด แล้วก็ถ้าไป ไปตรงหัวเรือนี้สนุกมากเลยทุกคน นี่อันนี้พี่เขาไป ก็ขึ้นไปเลย โอ้โหแต่ว่ามันจะมีอีกคนที่แบบว่าเป็นที่ขึ้นไปยอดสูงสุดเลยทุกคน คือแบบว่าพ่อเราบอกว่าให้ขึ้นไปเลยแต่เราไม่กล้า เพราะว่ามันเรากลัวล้มไม่ใช่อะไรหรอก โอเค ไถไม่ได้เริ่มใหม่ดี <laughs> ไถไปไถไป
ลูกอยู่ในซอยแล้วจะถึงแล้ว
โอเค เดี๋ยวมันจะอันเนี้ย
ไม้จิ้มฟัน
เออ อะไรวะ มันจะมีเสียงแทรกหน่อยอะ
ไม้จิ้มฟันจะกินหอยนั่นแน่เลยอ่ะ
มาเริ่มใหม่ ได้อยู่ อันนี้พี่เขาคือแบบ
แล้วเข้ามาใน
<gasps> ขึ้นไปได้ไง
เราจะเคาะยังไงเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวเราจะลองถ่ายขึ้นไปตรงนี้นะ
ช้อนส้อมก็ไม่มีเหรอ
มันมันขึ้นยากอะถ้าแบบมือใหม่เล่นอะ พอเล่นนานๆมันก็ชินอะทำไมไม่รู้
เดินไปเอา
โอเค แต่ว่าอันนี้เราเล่นไม่เป็นนะ เพราะว่ามันแบบบอกไม่ถูก มันต้องขึ้นแบบขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงมันมึนหัว <laughs> นั่นแหละ เออ ก็ไถไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ นั่นแหละ ทุกคนบอกเลยนะว่ามันใหญ่มาก ไม่รู้จะไปเล่นจุดไหนก่อน ถ้าคนคนที่มาใหม่อ่ะ คือเราจะลองขึ้นไปนะ ก็คือแบบขึ้นไม่สูง แล้วก็ไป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 เรื่อยๆอะแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนคือไฟสวยมาก เดี๋ยวจะให้ดูตอนกลางคืนด้วย โอเคมาต่อเรื่องสเก็ตยังไงเดีย <laughs> ก็คืออันนี้มันจะแบบมันมีที่นั่งเยอะแล้วก็สวยด้วย คลิปใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นรอบสุดท้ายเพราะว่า ต้องกลับมันมืดแล้ว กลับไปเล่นน้ำ นี่ ย่อไปเลยสิคะ โอเค ตอนนี้ต้องกลับแล้ว ก็คือขอแม่เล่นอีก ปิดกล้องแล้ว บ๊ายบาย